สวัสดีครับ ที่ผมไปเม้นในช่องพี่นักกล้ามหมื่นแคไว้ครับว่าผมจะวิดพื้น1 ไลค์1 ทีครับ ตอนที่ผมไปเห็นไลค์อ่ะทั้งหมดมัน96ไลค์นะ แต่ตอนนี้มันขึ้นไป200กว่าแล้ว <laughs> แต่ผมจะวิดให้100ผมขอวิดตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมวิดกับพื้นไม่ได้ เพราะผมไปนี่ครับผ่าตัดมานะ โอเคไหมครับโอเคมา ขอตรงนี้นะตรงนี้นะ มา96นะ 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 2 3 4 5 6 7 8 9 30แป๊บนึงครับ 31 32 3 4 5 6 7 8 9 40ขอพักกันนะ40แล้วอ่ะกูก็ทำตาม ถึงแล้ว 10 12 4 5 6 7 8โอ้โหเรื่องแล้ว 8 9 10 2 3 4 55แล้วนะ 57 58 60เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง60แล้วนะ นะ 1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 10 1 2 4 5 75แล้วเหลืออีก25 ทีนะ6 7 8 9 80 เอ็ด 2 4 15 แม่ไปบ้า โอ้เอาเรื่อง ขนาดวิทย์ตรงนี้นะ เห็นไหม 8 6 8 7 8 8 8 9 90 90แล้ว90แล้วนะ
อีก
อีก10ที
อีก10 ที
อีก10ที
อีก5 ทีกับพื้นได้ไหม
โอ้ยชิมไม่ได้กับพื้นไม่ได้เลยเพราะมันดึงตรงนี้ไงมันดึงตรงที่ผ่าตัดตรงนี้ไง
ฮะ อ่าโอเคโอเคโอเค
มา 1 2 3 4 5 6
97 98เอา97อยู่เลย
เจ็ดแล้ว
98 99 100โอเค
เอ๊ะ ผมทำตามแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเม้นต์ตามช่องคนอื่นอีก แล้วผมจะทำอะไรครับก็ตามไปกดไลค์ผมด้วยนะโอเคครับขอบคุณครับ